อ่า
เซียนขุนไกรแมงก็ตัวเก่าตัวเก่า
เอาเอาเตือนเอาใส่กันแล้ว
ตัวได้ละตัวเก่าบอก เอฟ ซี ตัวตัวเก่ามันบ่รู้จักดิ
แบบ แบบบินก็บินไม่มีบ่เราเนี่ย
อ้าวต้องบอกเพิ่นตัวผู้ปล่อยต้องรู้จักดิว่าปล่อยตัวใดตัวใดล่ะ
เออ
<laughs> ตัวไหนล่ะ
เอามาตามโค้งสุดท้ายของ
อ้าว
ลบไปกัน
เซียนขุนไก่ครับ
เซียนขุนไกรตัวไหน
อ่าประมวลให้เลยโค้งสุดท้ายแล้วมืออื่นก็จะออกแล้ว
เออโค้งสุดท้าย
อ่า เอาของเพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดพี่น้องบ่รู้ว่าจำกันได้บ่
เออจำกันได้ไหม
นี่นี่วะนี่วะ
กับเลขเป็นบ้าปาก
โอ้ได้แล้ว
หนึ่งห้า
เนื้อหันละเนื้อหันละ
นี่แหละท่านไหน
นี่บ่
อืม เป็นเลขละเมิดตั้งไหนก็ละเมิดละเมิดอีกบ่
นั่นนั่นละ มาเมื่อเมื่อเมื่อไปจะเป็นละ
มาเดียวเดียว
อืมเนี่ยเลยละ
โอ
อ่า
้
อาจารย์พ่อ
โอ้ศูนย์สี่กับตรงกับพงเพิ่นตัวนี้
อืม
อืมนี่ศูนย์สี่มี
โอ้
โอ
ตัว้สี่มียังเป็นตัวนี้กันเลย
โอ้ โอ้ศูนย์สามห้าศูนย์หกสองเก้า เก้าสี่กับมีคือกันโอ้
ไปเท่าไหร่ละ อืม ว่ามาใส่ให้ถึงมาแก่เข้าตัว
อ๋อ
โอ้ให้ถือใจเจ้าโอ้
อ๋อ
เลขว่าตรงกันเต้
มันไปนอนเฝ้าเอาให้ถือใจว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องเอฟซี
ไม่ได้พอไม่นั้นพอทำงานให้ทำงานให้เพิ่น
อ่า
ไปเฮ็ดงานให้เพิ่น
โอ้เป็นเราที่พวกเรา
อันอาทิตย์แล้ววันได้แล้วอยู่
อืม
ไม่ได้เอานี่มันคนมันนี่ที่บุคคลเนี่ยคนเฮ็ดนี่นี่
คนเป็นสิบเลย
คนนี้ก่อนไหม
โอ้เจ้าเล่นขออนุญาตไปก่อนก่อนเด้อที
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเวลามีคนนัดไปมาสั่นนะ
อ่าไปแล้วเด้อว่าสั่นว่าที
หมดบอกนี่นี่เรากันเลยบอกไปเลย
เออไปอาลาดเลยเนาะ
เนี่ยบ่ไม่มาเนาะ
<laughs>
รักนี่เลย บอกไม่มาแล้วเนาะ
บอกบ่ได้มาไงเต้
บ่ไอ้คนด้านนี้เดี๋ยวเนาะ
ลักหนีเลยเต้
นี่แหละครับเจ็บปืนจะลงนี่ไปร้านเลยไป
ได้เลขกันเฝ้าเลยเลยเต้
สนใจแค่แต่เราคอยนี่เลย
ลงผู้ทวนทวนเลยเต้
ก็ที่มันไม่ออกมาไม่ให้ซอยแม่ผมว่าให้ซอยในคนเมียไปคนที่ว่าไปหรอก
เอ๊ะ โอ้พี่น้องว่าสับบ่ได้มาว่าสั่น
นี่ร้าน
ว่าสั่นบ่ได้มา
ใบมาใบมาเนี่ย
อ
นี่สอืงกล่องเดียวง่ายบ่
ม
เดี๋ยวอีกสองคน
อืม
อืมสองสิบร้อยเดียวง่ายบ่
อ่า เอาเข้ามาประมวลครับผมโค้งสุดท้ายของเลขเซียนขุนไก่เพิ่นพี่น้องจำกันได้บ่เพราะว่าเพิ่นให้ตัวใด เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เป็นเซียนของอ่าเป็นเลขแนวทางของเซียนขุนไก่ เนาะ อ่าลงคลิปเดียวเท่านั้น
โอ้เดียว
อ่า
หายขึ้นผู้เลยเพิ่งลงมาเพิ่งลงมา
หายตอมเลยพี่น้อง
ไปความทุดงลงจากถ้ำเหมือนกัน
อ่า
หนีลงมาจากถ้ำแล้วสั่นว่า
เออ ลอยลงมาว่าสั่นพี่น้อง
หลังนี้เนาะ
มาพร้อมกับเลขหนึ่งศูนย์สี่
อ่าว่าถือใจข้างไหนว่าตรงกันนะสั่นพี่น้อง
มันตรงกันมันตรงกัน
อ่าของเพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นงวด
แต่ว่านี่เจ้านี่ไม่ใช่ไปเนี่ยนี่ในนี่ที่เห็นเขาเป็นเด็กเดี๋ยวนี้ดังเนาะ
ฮะ เฮ้ยตัวได้ดัง
เก้าซี่นี่ก็เขากันมันล้านหาเนี่ยเห็นไหม
ยังไงฮะ
โอ
เต็ม้เออเขาเขาเต็ม
โอ้คือ
ติด ตัวเดียวล้านหาเหรอ
ล้านหา
เกี่ยงหมดแล้วว่าจะ
ตัวเดียว
เออเดียว ล้านหาเฉพาะล่าง
โอ้เล่นล่างพร้อม
เออเขาทำหายใจขึ้นล้านหาเลยใจถึงมือใจ
อ่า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  โอ้เต็มเพดานแล้ว
เต็มตัวล้านหาแล้วเขาใจ
เออคือปิดลับแล้ววะเถอะ
เขาปิดกันห้าคนเอาไหม
เออเจ้านี่คือปิดลับอ่า
บอกเขาเจ้าเจ้ามือเราเราเต็มแล้ว
เออ เก้าสี่
อืม
ปาดโธ
แจ้งห้องเจ็ดโตน่ะที่แกเจ็ดโตดังนะ
เออ
เจ้ามือบอกกับเจ้าวะ
ที่
บอก
บ่รับแล้วแม่นได้มาจากไหนกันเข้าว่าตัวนี้เจ้
ลาบอยู่วันนี้วันนี้มันดี
ใจหน่อยลง
ถึงถึงล้านหาแล้วนะที่โซ่แล้ว
โอ้
ตอนนั้นหาก็โซ่ใคร
เออ
ดังแห้ง ขนาดนี้จะมือหัวแค่หลังเลยเขามา
เออเจ้ามือตายแกบบ่เถาะ
บ่เป็นยังมึงเขาอะไรอยู่
อ่า เอาเลขฝันดำเลขฝันเจ้าดูเลขบ้าปากเจ้าไว้เลย
ห้าสิบหกเหรอ
ฮะ
ห้าสิบหก
ห้าศูนย์หก
อืมไม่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 เนี่ยจะไม่จำได้บ่เลย จำได้เขาดีดิมันมันมัน
บ่เคยจำได้ปานนี้จักเที่ย
บ่เป่าไปแล้วคือเมียได้ไหม
อ่า
คือไม่ได้
โอ้ออกมากับความฝันเลยเลข
เป่าแล้วปุ๊บต้องผมเมียได้น่ะ
อ่า ทุกเที่ยมีแต่ให้เมียจดไว้
เนี่ยไม่ต้องตื่น ถ้าไม่ก่อนไปได้ไปให้เขาหน้ามาแต่หายมาเนี่ย
อ่าอ่า
อันนี้มันเนี่ยเป็นต้นรับคนมาเมียแล้ว
โอ้เอาเลขบ้าปากเพิ่นห้าศูนย์หกอ่า
ห้าศูนย์หก
อ่าสิมาอีกบ่พี่น้อง แล้วก็เลขสูตรเลขคำนวณเลขที่หาบ่มีแล้วอย่างนี้
เก้าศูนย์สาม
อ่า
แสดงว่าเก้าศูนย์สามหาศูนย์หกกับสองเก้านี่สำหรับเจ้านี่จะฟันบน
บนเหนือ
อ่า
ถ้าล่างนี่สี่
สี่ละสี่ลัง
ล่างสามคู่ศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่สี่หลักหน่วย
อ่า อืม
เพิ่นว่างตัวเดียวเพิ่นฟันสี่ เสี้ยคุณไก่เนาะ
อ่า ส่วนตัวเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
ส่วนตัวนะคะแล้วแต่ เอฟ ซีแต่ว่าบนเด่นศูนย์
อ่า
ศูนย์สามศูนย์หกเหรอ
อ่า
ศูนย์สามศูนย์หก
มันเก่ามากนี่เขาว่าศูนย์หกเขา
ถ้าเก้าจะมาเป็นสองเก้า
นั่นนั่นแหละ
อืม
อาจารย์ให้ เอฟ ซี ได้ไหมให้ยกให้เพิ่
เมื่อไรเกิดขึ้น
อืม
นมึงไงพี่น้องเพื่อมีโชคมีหมัน
อื
อันนี้เป็นคำนวณ
ม เอาเลขสูตรเลยครับนะ
แต่ว่าตรงกันที่พี่น้องมันตรงกันเด้อมันตรงกัน
เดี๋ยวครับเรียกครูอยู่
โอ้
ถึกมากว่าจะมาตัวกิด
อ่า
ห้องไปวันควร
โอ้ถือกันกับหลวงปู่ที่เพิ่นให้มา
บ่ไปไหนห้องไปก่อนทันอยู่แต่มันไปหลังๆเขาเนาะ
อ่า ปล่อยที่หลังเฮาได้ติ
ก็ไปเพิ่นบอกมาจำเราจำเพิ่นต้องให้มัดตัวมัน
เออเอ็งถือคิงคักเลย
มาแห้ง มาแห้งแล้วมัน
ลงมาจากผู้เฝ้าแว่บ้านเลย
ต้องมีขายตัวดีไม่ขายเดี๋ยวก็ได้
ที่
ตรีเราศูนย์มีขายใหญ่
ฮะ
ตรีศูนย์มีขายศูนย์
อืม
ศูนย์นี่เพิ่นศูนย์สี่ของเราไม่มีขายเลย
ติดติดศูนย์มามีเลย
สามก็มีขายผม
อืม
ศูนย์ศูนย์หมื่นศูนย์นี่หมดเลยศูนย์หนึ่งสามสามสี่ตัวมีขายนะ
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวมี
เขาเก็บไปหมดแล้ว
อ้าวโอ้มันกับมอแล้วเนาะเจ้า
พอไปแต่หลายมือดี
จะออกแล้ว
เต้
หลายมือนี่มันมือมือนี่
เจ้าปล่อยกับหลายมือมาแล้วใช่ดอก
เรา
อืมเจ้าปล่อยมาอีกก็
จะออกแล้ว
อ่าเป็นอาทิตย์แล้วโดดเติมแล้ว
ผมหาเพิ่งมีดอกหลายแผง
อ่าผู้ผู้ให้มากก็ยังหาบ่ได้แม่นบ่
อดแดกกันนะ
เออคัดออกมาอีบ่ได้กินคือกัน
เนี่ยโจมีแล้วไหม
คือได้
ละเอียดสุดเมียดาเขาว่า
เออสูตรเมียดา โอ
แต่ว่าออกตลอด
้ สูตรเมียดาว่าสั่นพี่น้อง
อ่าแตกตลอด
ออกแล้วบอกกลับเนาะ
อ่า
แตกตลอด
เอากลับไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสูตรของเซียนขุนไก่โดยตรงครับให้มาตั้งแต่ตรงว่าโค้งสุดท้ายยัง
ไม่ต้องไม่ต้องกลับดอกนะครับไม่ต้องกลับ
อ่ายังยังย้ำตัวเก่าคือเก่า ยังย้ำตัวเดิม อ่า เก้าศูนย์สาม ห้าศูนย์หก สองเก้า อ่า แล้วก็ล่าง ศูนย์สี่ แปดสี่ เก้าสี่ครับ เก้าสี่นี่ ปิดเมืองหากับอะไรแล้วพี่น้อง
ไม่กรุงเทพให้นะ
อ่าทั่วประเทศแล้วหาบ่ได้แล้ว อ่า อืมเอาเห็นกันชัดเจนบ่พี่น้อง อ่า ฝันดีไปล่ะฝันดีบ่ หลังจากอันนั้นมา
เป็นเงินอยู่ดอก
อืมเงียบๆอยู่
เป็นเป็นเงินอยู่
เป็นตะได้เงินอยู่
อืม
ที่ โอ้ พ่อเลยเอา เขานำไปจำซื้อว่าได้บ่ล่ะ
เขาอย่างเขามีพ่อกินมันเขามันไปมันมันบลายบลายเนาะ
อืม เห็นผู้อื่นเขาจะว่าจำจำหยังก็จำมาซั่นเด้พี่น้อง อ่าเพิ่นมั่นใจของเพิ่นน่ะ แต่เจ้านี่บ่จำแม่นบ่
พ่อกินแล้ว
เออซื้อตาม
ภาษาท้ากรรมแล้วนี่ทำที่ทำเนี่ย
ตามตามมีมีเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นบ่ต้องไปจำรถจำล่าซื้อดอกแม่นบ่
บ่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 
อ่าบ่ต้องไปจำโฉนดเนาะ
บ่หายคุยหรอก
อ่า เอาซื้อตามมีตามเกิดพี่น้องบ่ต้องไปอะไรมากมายเพิ่นว่าให้เป็นความบันเทิง อ่ามักกะจัดคัดกะพัน อ่าเนาะ ถือมากกะ ติดดีนำ อ่า บ่ต้องไปจำลูกจำเมียเพิ่นว่า
นี่ปล่อยสิ
<laughs> เออ อ่าเห็นไหมพี่น้องเห็นกันไหม อ่าอ่า กล้องมันดู นั่น อ่า อ่า
จะขับหัวคือเหมือนเขาว่าเขาขับหัวนี่เขาจะว่า
อ่า
ขับหัวทอง
อืม
อะไรสดใช่ครับ
อ่า
มันเป็นที่โปรแกรมนะ
อืม
เขาทำ
เห็นกันไหม อืม อืม อ่า
แต่ต้องได้เลี้ยงงัวซะแล้ว
มา มักสุโตแม่นบ่
คือ คือคือตัวเหรอ
ฮะ
คือตัวเหรอ
โอ้ซื้อซื้อตัวบนสามคู่ล่างสามคู่ อ่า เอา
มันมันหลายดอกที่
อ่าอ่าอ่า เอาซื้อพ่อได้ฟังพี่น้องคือเสื้อได้รุ่นน้ำพระเจ้าเด้อ เนาะ แต่ว่าหาเพิ่นว่าหาบ่ได้แล้วละ หายากอยู่ดังไปหมดแล้ว
หาทึ่งหาทึ่งหาทึ่งกันหัวหน้าซื้อไหม
อ่าเนาะ ว่ามันดังคักหลายพี่น้อง อ่าแคปหน้าจอครับผมเฮงๆปังๆทุกท่านครับ อ่า
นี่คือเด็กกันเขาเนาะ
อ่าโชค